อาลัยจังเลย ลูกทุ่งดังอมตะเสียชีวิตเช้ามืดวันนี้หลังป่วยติดเตียงนานปี ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของนพพรเมืองสุพรรณอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เจ้าของผลงานเพลงคิดถึงจังเลยที่ท่านแต่งเองร้องเองไว้อย่างไพเราะและอมตะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยพ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
มีรายงานข่าวว่านพพรเมืองสุพรรณเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม ปี 2566 หลังจากป่วยด้วยโรคพาร์กินสันมาตั้งแต่ปี 2537 และรักษาตัวเรื่อยมาเกือบ 30 ปี โดยปีหลังๆมาเป็นคนป่วยติดเตียง จนกระทั่งมาเสียชีวิตลงเมื่อเช้านี้ด้วยโรคพาร์กินสันสิริอายุ 74 ปี เบื้องต้นญาติเตรียมนำศพท่านไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดวัดลาดตาลตำบลดอนมะสัง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นพพรเมืองสุพรรณมีชื่อจริงว่านายมานพ อิ่มทองนุช เกิดปี 2492 เป็นลูกของย่าของเมืองมนต์สมบัติเจริญ นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เขาจึงมีศักดิ์เป็นลูกน้องของเมืองมนต์สมบัติเจริญ บางข้อมูลระบุว่าแม่ของนพพรเมืองสุพรรณเป็นแม่เพลงอีแซวชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณ นพพรเมืองสุพรรณเริ่มก้าวเข้าสู่วงการเพลงเมื่อราวๆปี 2512 โดยมีโอกาสได้ไปคลุกคลีบ่มเพาะฝึกปรือวิชาด้านแต่งเพลง ร้องเพลง จากการได้อยู่ใกล้ชิดกับเมืองมนต์สมบัติเจริญ ญาติผู้พี่ซึ่งเป็นนักร้องดัง แต่หลังจากที่เมืองมนต์สมบัติเจริญด่วนจากไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2513 ในวัยเพียง 33 ปีนพพรก็ต้องพึ่งตัวเองในการก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางลูกทุ่ง ปรากฏว่าเขาทำได้ยอดเยี่ยม สามารถแจ้งเกิดจากเพลงคิดถึงจังเลยที่แต่งเองร้องเอง
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยพ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
เพลงนี้เป็นเพลงเอกที่โด่งดัง มีนักร้องรุ่นหลังนำมาขับร้องใหม่หลายคน เช่น สอนเพชรสอนสุพรรณ มนต์สิทธิ์คำสร้อย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ย จะรู้หรือ เปล่า
ไมค์ ภิรมย์พร เอกราชสุวรรณภูมิเป็นต้น ว่ากันว่าหลังจากที่เขาโด่งดังสร้างชื่อเมื่อราวๆปี 2515 นพพรเมืองสุพรรณก็โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งหลายปีและมีผลงานเพลงถึง 38 ชุด เขาเคยเป็นสมาชิกเทศบาลแห่งหนึ่งจนกระทั่งปี 2537 ก็เริ่มมีอาการป่วยด้วยโรคพาร์กินสันจึงต้องหยุดร้องเพลงเพื่อไปรักษาตัวโดยต้องเอาเงินที่เก็บออมไว้ออกมาใช้เป็นค่ารักษาตัวจนหมดจากนั้นก็มีข่าวเศร้าเกี่ยวกับเขาทยอยเกิดขึ้นเรื่อยๆเช่นเมื่อปลายปี 2555 มีรายงานข่าวว่านพพรเมืองสุพรรณอดีตลูกทุ่งตกอับป่วยมีโรครุมเร้าเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2555 พระครูสังฆรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดารารามตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าได้รับตัวนพพรเมืองสุพรรณอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังซึ่งในปีนั้นอายุ 63 ปีผู้ป่วยด้วยโรคพาร์กินสันกล้ามเนื้อไม่มีแรงพูดไม่ชัดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มานานปีเคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าหลายครั้งแต่ไม่หายจนต้องขายนาขายบ้านที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเพื่อนำเงินมารักษาตัวจนหมดสุดท้ายภรรยาทิ้งต้องกลับบ้านเกิดอาศัยอยู่กับหลานพระครูสังฆรักษ์กล่าวต่อไปอีกว่านพพรเมืองสุพรรณรู้สึกท้อแท้ชีวิตคิดปลิดชีพตนเองมาแล้ว2 ครั้งอาตมาก็เห็นความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์จึงรีบให้ลูกศิษย์ขับรถไปรับมารักษาตัวด้วยวิธีการฝังเข็มจากหมอหน้าวัดและให้พักอาศัยอยู่ที่วัดจนกว่าจะหายต่อมาอีก7 ปีมีรายงานข่าวว่านพพรเมืองสุพรรณลูกทุ่งดังป่วยติดเตียงลำบากมีเพียงเงินคนแก่ยังชีพวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2562 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 56 หมู่ 3 ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง หลังจากที่นางประทุมเรือนวิไลอายุ 54 ปี ซึ่งเป็นหลานสะใภ้ของนพพรเมืองสุพรรณได้ขอความช่วยเหลือเนื่องจากนพพรเมืองสุพรรณซึ่งอยู่ในวัย 70 ปีได้ล้มป่วยด้วยโรคพาร์กินสันกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงได้นาน 2 ปีแล้วเงินเก็บที่มีก็ถูกนำมาใช้รักษาตัวจนหมดต้องเลี้ยงดูตามอัตภาพนางประทุมเล่าว่าเดิมทีตนทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีและได้ไปเยี่ยมญาติได้พบเจอกับนพพรเมืองสุพรรณซึ่งป่วยหนักอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีทางญาติพี่น้องของนพพรเมืองสุพรรณเห็นตนเองเป็นหลานสะใภ้จึงได้จ้างให้ช่วยดูแลเดือนละ 3,000 บาทตนจึงลาออกจากงานมารับจ้างดูแลได้ประมาณ2 ปีแล้วต่อมาทางญาติของนพพรเมืองสุพรรณไม่มีเงินจ้างตนให้ดูแลตนจะกลับไปอยู่บ้านที่อ่างทองแต่ด้วยความสงสารจึงได้พานพพรเมืองสุพรรณที่กำลังป่วยไร้คนดูแลมาอยู่ด้วยนานกว่า10 ปีแล้วโดยดูแลตามอัตภาพโดยนางประทุมเปิดเผยต่อไปว่าที่ผ่านมามีเพียงเงินคนชราเดือนละ600 บาทส่วนเบี้ยผู้พิการไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากขาดความรู้และการที่จะไปทำที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนของนายมานพก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกทั้งตนก็มีภาระต้องดูแลแม่วัย 82 ปีที่ป่วยติดเตียงเช่นเดียวกันทำให้ตนซึ่งมีรายได้ทางเดียวคือจากสามีที่ทำงานเป็นพ่อบ้านโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีรายได้ไม่พอตอนนี้ก็ทำได้แค่เลี้ยงดูกันไปตามอัตภาพซึ่งนพพรเมืองสุพรรณป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมีคนดูแลเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำป้อนข้าวป้อนน้ำพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ดูจากสีหน้าท่าทางแล้วยังมีจิตใจที่เข้มแข็ง หลังมีข่าวออกไปก็มีชาวลูกทุ่งยื่นมือช่วยเหลือ เช่นไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติ ภูพานเพชรปฐมพร จอมขวัญกัลยา ซึ่งเป็นตัวแทนจากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย และนายสุภชัยสังประเสริฐหน่อยนวรัตน์ได้นำเงินจากน้ำใจเพื่อนพ้องน้องพี่วงการลูกทุ่ง ซึ่งรวบรวมกันได้ 71,600 บาท มามอบให้นพพรเมืองสุพรรณเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลต่อไปถัดมาอีก1ปี วันที่ 12 มิถุนายน ปี 2563 บินบรรลือฤทธิ์ที่ชาวบ้านขนานนามว่าเป็นเทวดาเดินดิน ได้เดินทางเข้าไปช่วยเหลือนพพรเมืองสุพรรณ โดยบินบรรลือฤทธิ์ได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมสอบถามความเป็นอยู่ พบว่านพพรกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก่อนเดินทางกลับเขาได้มอบเงินช่วยเหลือแก่นพพรเมืองสุพรรณจำนวน 30,000 บาท พร้อมด้วยถุงยังชีพ โดยให้เงินสด 10,000 บาท ส่วนอีก 20,000 บาท จะโอนเข้าบัญชีของนางประทุม เรือนวิไลหลานสะใภ้ผู้ที่ดูแลหลังจากนั้นผ่านมาอีก 3 ปี คือเช้าวันนี้เราก็ได้รับข่าวเศร้าว่านพพรเมืองสุพรรณได้จากไปอย่างสงบแล้วสิริอายุ 74 ปี ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม พ้นทุกข์พ้นภัยด้วยเถิด Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากเพจวงดนตรีเมืองมนต์สมบัติเจริญ และสื่อออนไลน์ขอบคุณมากครับ
เดือนหก จะยกขันหมากมา รอกระทั่งเงินตรามีใบละร้อยแดงแดง เรียกเท่าไร จะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลงจะขายข้าวมาจัดแจงกำไรแดงแดงมาแต่งงาน คราวนี้เราไม่ต้องอายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน จะไม่เที่ยวเตร่ไปให้ เป็นหนุ่มสำราญจะขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป